โตโยต้าได้ทำการกระตุ้นตลาดรถ compact car นะครับ รถยนต์นั่งก็คือ Toyota Corolla Altis ในปี 2022 ครับ นี่ถือว่าเป็นรถยนต์คันแรกนะ ที่ผมได้พามาดูกันนะครับสำหรับรถใหม่ในปี 2022 นะครับ โดยรุ่นที่เราจะพามาดูรายละเอียดนะครับ ในการปรับกระตุ้นตลาดในครั้งนี้ก็คือ Toyota Corolla Altis นะครับในรุ่น HEV GR Sport นะครับ GR Sport นะครับเดิมเนี่ยจะมีเฉพาะในรุ่น 1.8 ลิตรนะครับแต่ตอนนี้ในปี 2022 นะครับ Toyota ได้ทำการปรับโฉม แล้วก็มีการนำเอารุ่นท็อปสุดนะครับก็คือรุ่น Premium Safety เพิ่มขึ้นมาทำตลาดเป็น GR Sport มีการอัปเกรดนะครับเรื่องของช่วงล่าง แล้วก็เรื่องของภายนอก แล้วก็ภายในตัวรถมีการตกแต่งให้แตกต่างไปจากเกรดปกติของไฮบริดเดิมนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับ GR Sport นั้นมีให้เลือกทั้งในรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเบนซินนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตรด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยนะฮะผมจะพาคุณผู้ชมนั้นมาดูในรุ่นท็อปสุดเลยนะครับนี่เลยครับ Altis HEV GR Sport นะครับราคาในปี 2022 นะครับตัวรถมีราคาอยู่ที่ 1,114,000 บาท ราคาเพิ่มขึ้นจาก Premium Safety เดิม ในขณะที่ถ้าเป็นรุ่นเบนซิน 1.8 ลิตร GR Sport นั้น อัปเกรดราคาขึ้นมาจากของเดิมนะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น 1,059,000 บาทนะครับ แล้วก็มีราคาส่วนต่างเมื่อเทียบกับรุ่น GR Sport รุ่นเก่าที่เป็นเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรนั้น จะมีส่วนต่างอยู่ที่ 50,000 บาท แล้วก็ในการทำตลาดนะครับในปี 2022 นะครับ ทาง Toyota นั้นได้ปรับเปลี่ยนนะครับ มีการลดรุ่นในการทำตลาดลงไปนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยนะครับรุ่น Limo เนี่ยไม่มีแล้วนะครับ ก็จะมี 1.6G ขยับขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น 1.8 ลิตร Sport นะครับ ขยับขึ้นมาก็จะเป็น 1.8 ลิตร GR Sport พอเป็นในเกรดไฮบริดเนี่ยนะครับ มีการตัดรุ่น Smart ออกไป ตอนนี้รุ่นไฮบริดนะครับจะมีเพียงแค่ 2 เกรดเท่านั้นก็คือ HEV Premium แล้วก็ HEV GR Sport คันนี้ครับ โดยในเกรด GR Sport นะครับ มีให้เลือก 3 สีตัวถังก็คือสีขาวมุก แบบนี้ แล้วก็สีแดง แล้วก็สีดำเท่ากับว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยมีสีให้เลือกมากกว่าสำหรับสีตัวถังนะครับ GR Sport ในปี 2022 นะครับ ได้รับการปรับกันชนหน้าใหม่นะครับ กระจังหน้าด้านบนมีการเพิ่มรายละเอียดงานที่เป็นสีดำ Piano Black ตรงนี้นะฮะ เห็นไหม แล้วก็โลโก้เนี่ยนะครับที่มาพร้อมเรื่องของเซ็นเซอร์เนี่ยตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับสำหรับสีฟ้าๆที่ขอบงานของ โลโก้ Toyota นะครับโดยในรุ่นท็อปเนี่ยออปชันอย่าง Toyota Safety Sense นั้นคุณผู้ชมทราบกันดีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันจนถึงจุดนิ่งระบบ ควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนนะครับระบบ Blind Spot นะครับแล้วก็ระบบ Rear Cross Traffic Alert ซึ่งคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยในเกรดที่เป็น 1.8 ลิตรนะครับอย่าง GR Sport นั้นทาง Toyota ก็ได้มีการเพิ่ม Safety Sense เข้าไปนะครับเท่ากับว่าระบบความปลอดภัยนั้นเทียบเท่ากับรุ่นท็อปนะครับในเกรดไฮบริดเลยสำหรับเจ้า GR Sport ทั้ง 2 เกรดก็จะได้ออปชั่นสูงสุดไปด้วยเอาล่ะนะครับ ถามว่าโฉมนะครับ ก็ค่อนข้างที่ดูสปอร์ตมากขึ้นนะฮะแล้วก็มีการปรับตำแหน่งของไฟตัดหมอกทางด้านหน้านะครับ จากเดิมเนี่ยมันจะอยู่ริมๆหน่อยนะ ของ GR Sport นั้นจะอยู่บริเวณ กันชนทางด้านหน้าที่เป็นสีดำเงาตรงนี้นะครับนี่ เข้ามาข้างในหน่อยนะครับแล้วก็ แนวด้านข้างนะครับก็จะทำให้มันดูแบบสปอร์ตหน่อยนะครับก็จะเป็นครีบ แต่ว่าไม่ได้แบบรองรับระบบหลักอากาศพลศาสตร์อะไรที่ลมจะต้องผ่านเข้าช่องอย่างไรนะครับไม่มีนะฮะก็จะทำให้รถมันดูแบบสปอร์ตขึ้น นะแล้วก็แตกต่างจากเกรดปกติไปด้วยนะครับโดยตอนนี้นะครับถ้าหากว่าจะดูว่ารุ่นไหนเป็น GR Hybrid หรือว่าจะเป็น GR รุ่น 1.8 หลักๆแล้วทางด้านหน้าก็จะเห็นได้ชัดจากไฟหน้านี่แหละนะครับที่ในรุ่น Hybrid นั้นจะเป็นงานสีฟ้าแซมเข้ามาด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวถังสีแดงหรือว่าตัวถังสีขาวมุกนะครับคุณผู้ชมก็จะได้นี่เลยครับ กระจกมองข้างที่เป็นสีดำเงา แบบนี้ซึ่งจะแตกต่างจากรุ่นปกตินะครับ อันนี้เฉพาะในเกรด GR Sport เท่านั้นจุดที่เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งจุดก็คือในเรื่องของช่วงล่าง โดยทาง Toyota นั้นได้มีการปรับเซตช่วงล่างใหม่นะครับเท่ากับว่าสปริงโช้คอัพนั้นก็จะมีการเซตค่าที่แตกต่างจากรุ่นปกตินะครับเพื่อให้รถมีความสปอร์ตมากขึ้นแล้วนอกเหนือจากนั้นยังมีการเพิ่มตัว Stabilizer นะครับกันโคลงทางด้านหลังไปอีก1ชิ้นด้วยนะครับเพื่อลดอาการโคลงตัวของตัวรถนะครับให้รถมี สมรรถนะการขับขี่ที่เร้าใจมากขึ้นสปอร์ตมากขึ้นในเรื่องของช่วงล่างนะครับแต่เดิมๆเนี่ยผมมองว่า Altis เองเนี่ยเป็นรถที่ช่วงล่างดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าการที่มาเพิ่มตัวกันโคลงด้านหลังเพิ่มขึ้นเนี่ยก็น่าจะทำให้รถนิ่งขึ้น มีโอกาสเนี่ยเราจะได้แบบขับกันเต็มๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนี้ผมยังไม่ได้ ลองขับอะไรให้มันมากมายเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เวลาจำกัดนะครับอยากจะพามาดูตัวรถกันก่อนนะครับโดยอีกเรื่องหนึ่งที่มีการปรับก็คือในเรื่องของล้อแม็กนะครับจริงๆแล้วล้อแม็กเนี่ยเป็นลายเดียวกันกับรุ่นเดิมเลยนะครับหรือว่าลายเดียวกันกับรุ่นรองท็อปเลยแต่ว่ามีการทำมาเนี่ยเป็นสีดำเงา แล้วก็ปัดเงาเป็น two-tone นะครับ ก็ดูสปอร์ตดีขนาดยังเท่าเดิมอยู่คือ 17 นิ้วนะครับ ก็ไซส์ยางนั้นจะอยู่ที่ 225 45 R17 นะครับเป็นยาง Dunlop SP Sport Max นะครับ050 นั่นเอง สำหรับบริเวณตัวรถนะครับทาง Toyota ได้มีการ ปรับรายละเอียดของบริเวณชาย ทางด้านข้างของตัวรถให้มันมีริ้วนะครับ ถ้าคุณไปดูในเกรดอื่นเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้ มันจะตรงๆครับสำหรับเส้นสายนะครับ อันนี้ก็จะดูแบบมีเส้นที่เป็นริ้วรับกันขึ้นมา คือมันไม่ได้เป็นแบบว่าสเกิร์ตเข้ามาประกบแยกต่างหากนะครับ อันนี้ ก็จะดูแบบสปอร์ตขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าไปดูที่สเปค นะครับ ในสเปคเนี่ยจะแจ้งว่าระยะความสูงนะครับ จากพื้นถึงตัวรถนะครับ จะอยู่ที่ 149 มิลลิเมตรซึ่งแตกต่างจากรุ่นรองท็อปนะครับ โดยที่รุ่นรองท็อปเนี่ยจะมีสเปค ระยะต่ำสุดจากพื้นอยู่ที่ 155 มิลลิเมตร และถ้าหากว่าจะไปเทียบกับเกรด 1.8 ลิตรนะครับที่เป็น GR Sport เหมือนกัน ตัว 1.8 ลิตร GR Sport จะมีระยะความสูงจากพื้นเนี่ยอยู่ที่ 128 มิลลิเมตรเอ้ยเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราน่าจะได้เอาข้อมูลตัวเลขตรงนี้ที่มันมีความแตกต่างกันนั้นไปเล่านะครับในคลิปที่ผมจะรีวิวตัว 1.8 เบนซินด้วยนะครับ ด้านท้ายนะครับก็คือมีสเกิร์ตนะครับที่ประกบเข้ามาทางด้านหลังนะครับ แล้วก็ถูกออกแบบบริเวณชายกันชนทางด้านล่างนะครับ ให้เป็นแบบ diffuser เห็นไหมให้ดูสปอร์ตหน่อยมีครีบพวกนี้นะครับ ซึ่งถ้ามาดูในรายละเอียดของเนื้องานนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าตัวที่มีการประกบทางด้านท้ายเนี่ยมันจะประกบบริเวณ ตรงกลาง 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็ด้านข้าง แต่ชิ้นเนี้ยมันจะเป็นชิ้นที่ติดอยู่กับ body ของตัวรถนะครับ ก็คือติดอยู่กับชุด ชายกันชน ชิ้นงานชายกันชนนะครับ ด้วยกันมันจะเป็นการประกบตรงกลาง ถ้าเรามองจากในรูปนะครับ เราจะเข้าใจว่า ชิ้นที่มันประกบ กับตัว diffuser เนี่ย มันเป็นชิ้นงานเดียวกัน แล้วทำสีเป็น two-tone แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ มันคนละชิ้นกันนะที่เหลือก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ GR Sport นี่ เหนืออักษร Hybrid นะครับ แล้วก็ไฟท้ายเป็น LED อะไรพวกนี้เหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ ไม่มีนะ shark fin ไม่มี นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ ภายในนะครับในเกรด GR แน่นอนนะครับว่าจะมีการตกแต่งนะครับด้วยแนวเส้นสีแดงนะครับ ได้ที่เดินตะเข็บคู่นี่นะเห็นไหมแล้วก็มีการแซมหนังสีแดง รวมไปถึงการปั๊มโลโก้ GR ที่หมอนรองศีรษะ นะฮะเดิมเนี่ยเบาะก็สวยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นี่ตะเข็บ ที่เท้าแขนแบบนี้นะครับ ด้านในกล่องเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนมาใช้เป็น USB แบบ Type C แล้ว ทันสมัยขึ้นนะครับ แล้วก็มี power outlet อยู่ด้านใน อันนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับสำหรับในเกรดนี้เนี่ย อย่างที่เราทราบกันดีว่า Toyota เขาก็ให้ในเรื่องของ Wireless Charge มาเลยนะครับ เบรกมือไฟฟ้า Auto Hold นะในระดับราคาใกล้เคียงกันเนี่ยหลายคนนะครับที่กำลังสนใจระหว่าง Corolla Cross นะครับไม่ว่าจะเป็นเกรดใดก็ตาม หรือว่าตัว Corolla Altis เองเนี่ยเฮ้ยจะเลือกอะไรดีนะนะครับ Corolla Cross ก็อาจจะได้ในเรื่องความอเนกประสงค์นะครับแต่ว่าฟังก์ชันบางอย่างเนี่ยต้องยอมรับครับว่า Altis นั้นค่อนข้างที่จะจัดเต็มกว่า หรือแม้แต่เรื่องของการขับขี่นะครับอย่างเช่นช่วงล่างทางด้านหลังที่เป็น Double Wishbone เนี่ยแตกต่างนะครับ ซึ่งมันจะมีการเก็บอาการผิวถนนได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะให้ความมั่นคงในการขับขี่ที่ดีกว่า เมื่อเทียบกับช่วงล่างแบบ Torsion Beam นะครับที่อยู่ใน Corolla Cross นะครับ ทีนี้ภายในมีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับ เกรด GR Sport นะครับ จะมาพร้อมกับนี่เลยครับ แนวเส้นสีแดงด้านด้านหน่อย นะครับ นี่การตกแต่งตรงนี้เห็นไหม แล้วก็งานเนี่ยจะเห็นว่ามีงานสีดำ Piano Black ด้วยนะครับ ที่แผงข้างประตูตรงนี้ ที่เหลืองานวัสดุอื่นๆ ก็จะเน้นโทนสีดำนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ ปรับระดับได้ 4 ทิศทางนะฮะ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ต่างๆนะครับ ดูในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ สามารถที่จะดูการไหลเวียนของพลังงานได้นะครับ ที่หน้าจอตรงกลางนะครับ หน้าจอ แสดงข้อมูลการขับขี่ตรงด้านหน้าตรงนี้ก็สามารถดูได้นะครับ มีระบบปรับอากาศนะครับที่รองรับในเรื่องของ Nano E แต่ว่ายังไม่ได้แบบแยกฝั่งซ้ายขวานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเป็น Piano Black ถ้าเราลอกพลาสติกออกมานะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของโลโก้ GR บริเวณ Push Start ด้วย นะ ส่วนที่เหลือของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นความประหยัดครับ เป็นรถที่ประหยัดที่สุดในคลาสนี้แล้ว แม้ว่าจะไม่ใช่รถที่แรงที่สุดนะครับ แล้วก็ช่วงล่างดีนะครับ ไม่มีความกระด้าง แต่ตัวเนี้ยเรายังไม่ได้ลองไงว่าเป็นเกรด GR แล้วมันต่างจากรุ่นเดิมนะครับ อย่างไรในเมื่อมีการปรับเซตช่วงล่างที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราไม่ต้องออกถนนใหญ่ครับ มาลองแบบคร่าวๆครับ ขอได้ลองหน่อย ผมว่ามันยัง มันก็ยังนุ่มนะ ถ้าเทียบกับคู่แข่งตลาดมันก็ยังนุ่มนะ แต่ว่าเทียบกับรถมันเอง ก็กระด้างขึ้นมากว่าเดิมหน่อยนึง จริงๆมันต้องลองไปใส่โค้งฮะ แต่ว่า Altis เป็นรถที่เข้าโค้งดีอยู่แล้วนะครับ ในแพลตฟอร์ม TNGA ตัวนี้เนี่ยนะครับ ผมไม่ค่อยห่วงเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่ว่า ความนุ่ม คู่แข่งในตลาดนะครับ อย่าง Civic ยังนุ่มกว่า แม้ว่าจะเป็นตัว RS ก็ตามนะครับ แต่ตัวเนี้ยคือ GR มันก็จะแบบถูกปรับเซตมาให้มัน เขาเรียกอะไร กระด้างขึ้นมา firm ขึ้นมาเขาเรียกว่า firm ดีกว่า ไม่ถึงกับกระด้างครับ ผมยังมองว่ามันยังไม่กระด้าง ยังนุ่มอยู่ ผมว่ามันยังนุ่มอยู่ แค่ว่า มัน firm ขึ้นกว่ารุ่น เดิม นะครับ คือท็อปเดิมอะท็อปเดิมมันคือ Premium Safety ไง นะครับ เนี่ย ผมว่าโอเคนะ ผมว่าโอเคเลย น่าจะขับสนุกขึ้นในเรื่องของช่วงล่างนะครับ การเก็บอาการก็โอเค แลกการใครแบบว่าอยากได้ช่วงล่างจากโรงงานที่ ผมว่า handling ดีนะครับ คือเดิมผมก็ชอบช่วงล่างของ Altis อยู่แล้วนะ สำหรับของผมเนี่ยเดิมๆผมก็ดีแล้ว นุ่มโอเคนะครับ ไม่นุ่มไป นะครับ เอาแค่นี้ครับ พอเป็นน้ำจิ้มพอ เดี๋ยวเราแบบว่า เราเก็บไว้เล่าอีกนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ เข้ามาดูนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันครับ นี่ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกๆใน ปีนี้เลยนะครับ เสียดายนะ ยังไม่มีพวกกล้องรอบคันนะ มีแต่กล้องถอยหลังเท่านั้นเนาะ แล้วก็จะมีหน้าจอเนี่ยเขาเรียกไม่ใช่หน้าจอสิเขาเรียกว่าตัว Head Up Display นะครับ ยิงข้อมูลการขับขี่ขึ้นไปที่กระจก นะครับ อันนี้ก็คือท็อปสุดละ นะครับ ใครสนใจก็ลองเข้ามาดูได้ครับที่โชว์รูม ทั่วประเทศเลยนะครับของ Toyota หรือว่าเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็ มากันที่ Toyota Libra นะครับบน เกษตรนวมินทร์นะครับใกล้ๆกับ The Walk นะเกษตรนวมินทร์ก็ลองโทรสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ไม่ได้ยาวมากมายนะครับ แล้วก็พามาดูตัวรถกันก่อน เพราะว่าหลายๆท่านน่าจะแบบอยากเห็นว่า มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับตัว GR Sport ใน Altis นะครับ แล้วก็มีการปรับในปี 2022 ด้วยนะครับ มีในเกรดไฮบริดแล้วนะครับ ราคาตัวรถก็บอกกันไปหมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับ ฝากทุกท่านกดติดตามเช่นเคยนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ